สวัสดีครับพบกับผมมานาสตอรี่ครับผม อันนี้คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคนวัน หวยออกนะครับวันลอตเตอรี่ออกนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
มา ลงทางนี้
อ๋อลุงอนุวัฒน์อุ้มแม่หมอด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้แม่หมอให้ตัว
ได้หอมแก้มได้ด้วย
ฮะ
แม่หญิงคือลูกใครอ่ะ
ลูกสุขุนอ่ะ
ลูกสุขุนคนไหนเนาะทีนี้
แล้วลุงอนุวัฒน์อยากได้ลูกสาวสักคนไหมครับ
อยากได้ไหมเป็นไหม
เป็นลูกสาวไหม
เป็นไหม
ถ้าเป็นลูกสาวลุงอนุวัฒน์
ทุกวันเลยกินไหม
ได้กินนม
กิน ซื้อนมเปรี้ยวให้กินทุกวันแล้วเอา ก็เป็นลูกด้วย
เออเอา
เดี๋ยวไปถามแล้ว ถามพ่อแอลนะว่า ใครคนนั้นมาหรือเปล่า
เอ้า ไปแล้วครับแม่หมอเราตามแม่หมออย่างเดียวตอนนี้ฮะ อยากได้เลขนะฮะตอนนี้
พ่อเป็นเด็ก เด็กไวนะเว้ย
มาลุ้นกันนะครับ ได้ตัวไหนนะฮะ
ทะเบียนรถเฮาด้วย
เนี่ยได้แล้วนี่ เรื่องรถวะ
ด้านหน้ากำลังทำหน้าบ้านนะตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ ครับ
ซื้อได้เลย บ้านเลขที่เจ้าน้ำแล้วทะเบียนรถข่อยน้ำเด้อซื้อตั้งซื้อเนี่ย
แม่หมอก็โอ้รอนะ ออกตัวไหนเนาะรีบบอกได้แม่หมอเด้อ FC รออยู่เด้อนะฮะ
FC รอแก้อยู่เอ้ยวันนี้
บอกว่าแม่หญิงกับเสียคุณไปไหน
สีคุณไปไหน
แม่หญิงกับเสียคุณ
วันนี้พี่
แม่หญิงกับเสียคุณไปไหน
วันนี้พี่นุกกี้บอกไอ้นี่นะ
หนูบอกว่าแม่หญิงกับเสียคุณไปไหน
จาก
เอาแล้วครับ
เอาไปที่เลย ปิดเสียงในลูกปิดเสียงในลูก ปิดเสียงในลูกครับ เราไปดู เขาก็อยู่ประมาณนี้นะ
รักพ่อไหมแม่หมอรักพ่อเปล่า
ชอบ
ชอบ
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มพ่อหน่อย หอมแก้มพ่อสายบุญหน่อยเร็ว
วันนี้อารมณ์ไม่ดี
โอ้นะฮะ
ลอตเตอรี่หมดแล้วครับเมื่อวาน
โอ้นะฮะ
รออยู่นะครับ รถคันนี้เริ่มเยอะขึ้นนะครับ
มาแล้วนะรถมา
ตอนนี้ก็โอ้โหนะฮะ ช่างก็ทำบ้านอยู่เนาะ
เดี๋ยวก็มาอีกนะเดี๋ยวมีเพิ่ม
รถแกงอ่ะต้องมาลงอุดร มันต้องไปอุดรก่อน
ลาวนี่มั่นคงกันเนาะ
ว่าต้องไปเวอร์
เออสายบุญ หลบหน่อยแล้วกันเพราะว่ากลัวราวมันหักลงมา
ขี่รถที่อุดร
เหล็ก
แล้วนั่งรถอุดรไปกรุงเทพไป โคราชนะนั่งรถไปโคราชนะ
ตอนนี้
แอนบอกว่า
จุ่มกันอยู่มุมนี้นะจุ่มกันอยู่มุมนี้
รถ
วันนี้วันหวยออก รอนุกกี้อย่างเดียวนะครับพี่ FC
โอ้ยังไม่บอกเลยเนาะ
พี่นุกกี้กำลังจะมา
สวัสดีนะครับ
มาเสียงดัง
ถ้ามีดวงก็ถูกนะครับ
เสียงรถ
บอกน้อง
เดี๋ยวรถสี่ล้อ
ใช่ครับรอน้องบอกเองนะครับแอบคุยอย่างอื่นไม่ได้เลยต้องรอน้องบอกเอง
มาเสียงดัง
บอกเรือบ้านเลขที่ทาบอกใบสามล้อ
บ้านเลขที่
บ่ได้ขายแล้วเขา
ไม่สนใจเลยดูดิ
บอกเลยบอกเลย
เขารอกันอยู่นี่
รออยู่
บ้านเลขที่หลังนั้นบ่บ้านเลขที่หลังนั้นบ่
ดังปูนน่ะ
แม่นบ่
แม่น
ฮะ
แม่น
แม่นบ่ บ้านเลขที่หลังเลย
บ้านเลขที่หลังปูน
หลังปูนหลังเรือ
หลังปูน
ฮะ
ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
หลังนี้เหรอ หลังนี้
ผมบอกบ้านเลขที่หลัง
ฮะ
น้องโก้
แม่นบ่
น้องโก้โก้
มีไผอยู่ในเนอร์บ่
ไม่รู้กำลังนอนอยู่
มีลูกกำลังนอนอยู่ ตอนนี้บ่ แม่นบ่
แม่น
ลูกผู้หญิงผู้ชาย
บ้านเลขที่หลังนั้น หลังไหนแล้วเนาะนี่มันไม่หลังเฮาบ่ หืม
บอกไม่ใช่บ้านเลขที่หลังนี้บ้านเลขที่หลังโน้นบ้านเลขที่หลังโน้นจะออกอีก
กำลังนอนอยู่
หืม
มีลูกกำลังนอนอยู่
ยังไม่ตื่น แม่นบ่ บ้านเลขที่หลังนั้น บ้านเลขที่หลังนั้นเขามีอย่าง
มีลูกนอนอยู่
หืม
นอนอยู่
นี่ก็
มีลูกนอนอยู่
มีลูกนอนอยู่ ไปเบิ่งว่ามีนอนอยู่บ่ แก้วเห็นบ่ ฮะ บ้านเลขที่หลังนั้น หลังไหนเนาะ
ก่อนได้อย่างมือ
ฮะ
หลังนี้
ไปเลยได้
หลังไหน
หลังนี้เหรอหลัง
มีได้เลยต้องพาไปเงี้ยไปไหม
หลังไหนบ้านเอแกลุก บ้านเลขที่หลังนั้นนะครับ
ไหนแก้วไปแล้ว
ฮะ
ไม่มองแก้วไหนหลังไหน
บ้านเลขที่หลังนั้นหลังไหน
เอาหลังนี้
หลังนี้
ครับเลขตัวไหนเนาะ
บ้านเลขที่หลังนั้น
ออกบ้านเลขที่หลังนั้น
หลังปูนนะฮะหลังปูนแก้วชี้ไปแล้วนะฮะ
โอ้หลังปูนหลังนู้นเหรอ
บ้านเลขที่หลังนั้น มีเด็กน้อยบ่
ไปนะลูกอย่าไป
ฮะ
เด็กน้อยกำลังนอนอยู่
ไหนกำลังนอนอยู่
บอกแล้วนะครับบอกแล้วบอกอยู่หลังนู้นหลังปูน
ออก
หลังปูนก็หลังนู้นเหรอ
ตูมตามก็มานะครับตูมตามก็มานะครับ
บ้านเลขที่หลังปูนว่าสันว่าเอา
บ้านหลังนู้นนะครับ
หลังปูนหลังไหนเนาะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
หลังเดิมเหรอ
FC หลายท่านนะครับรู้นะครับบ้านหลังนู้นคือบ้านหลังไหนนะฮะ บ้านหลังปูนนะ
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ตืดตืด
น้องบอกบ้านเลขที่หลังโน้นหลังปูน
อุ้ยมาโอ้ยขึ้นมาพันท่านแล้วนะครับผมโอ้ย
แล้ว มันเลขที่เท่าไหร่ล่ะหลังนู้นน่ะ
บ้านหลังที่หลังนู้น
นะครับเหล็กไหลนะครับ
มีเด็กด้วยระวังระวังเหล็กไหล
ระวังเหล็กไหลนะครับ
ระวังเหล็กไหล
เอา
280นี่เหรอ
เป็นยังไงเนาะจะสื่อ
ทะเบียนรถผมใหม่เด้อนะสายบุญ280นะ
280ครับ
เอาละครับ280ครับ280ครับตอนนี้ฮะเอา
บ้านเลขที่นั้นคือ
ทันไหมครับทันไหมครับลอตเตอรี่ฮะ
ไปดูหลังใกล้ๆอีกไหมผมมันหลายหลังเหลือเกินนะเพราะว่าแบบ
ไม่บ้านเลขที่หลังนั้นมันออกไปแล้วไง มันออก FC ถูก ออกฮานอย
ระวัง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 
ระวังเหล็กไหลระวังเหล็กไหลนะครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับที่บ้านสายบุญนะครับทุกคน
รู้แล้วครับรู้แล้วบ้านเลขที่หลังนั้นนะครับ
เบิ้มมันอาทิตย์น่าจะไปเบิ้ม
หลังปูนนะคะ
หลังปูนหลังปูนหลังเดิมนะครับหลังที่เขาบอกว่า
นัดได้ผมเลยมือ
มันมีเด็กน้อยด้วยนะคะมีเด็กน้อย
ลงลงนะ
แม่หมอบอกแล้วนะครับผมบ้านเลขที่หลังนั้นครับบ้านที่มีเด็กน้อยนะฮะ
ข้างในก็สองหลังนะเด็กน้อยก็มีเด็กน้อยก็เกิดก็เดี๋ยวพอปีแล้วว่าหลัง
บ้านหลังไหน
ใน
แก้วไปชี้ได้บอกบ้านหลังไหน ฮะ ไปชี้ปะ มันมีเผื่อบ้านหลังไหน
ต้องได้ตัดเอาอันนั้นนี่เนี่ยเอาซ้ำนี้เลยเหรอวะ ตัดดอกตัดดอก
แก้วไปชี้บอก
ต้องได้ตัดดอกได้นี่
บ่ตัดอะไร
มันออกไปแล้วในบ้านหลังนั้น
มันกี้เลยจ้ะ
FC
ได้ครับผม
แล้วนะ
เดี๋ยวดูเลขนะฮะ
เอาไว้กี้ขึ้นเครื่องนี้เลยเหรอวะมันเป็นได้เลยเหรอวะ
ความบังเอิญนะฮะ บังเอิญจริงๆนะฮะเราแค่ถามแต่ช่างเบิ้มว่า
สายน้ำ
ใช่ FC เขารู้บ้านหลังนั้นอ่ะ FC เขาตามมาตลอด
มันไหนมันไหนพอ
แต่บ้านหลังนั้นมีเด็กด้วยเขารู้
ไม่เป็นไรพูด
เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
แม่หมอจะพาไปนะไปดู บ้านเลขที่หลังไหนนะแม่หมอพาไปแล้วครับเราไปดูกัน
ไปครับพี่ไปครับพี่
อ้าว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 
เราก็ ไปดูต่อไปรอน้องนุ๊กมา รอน้องนุ๊กมา
บ้านเลขที่หลังนั้นนะครับ หลังไหนเนาะนะฮะหลังที่มีเด็กน้อยนะครับ นะครับเอา นะแม่หมอไปนอนเปรย์แล้วฮะ นู่นนะหลังนู้นหรือหลังนู้นหรือหลังนู้นนะฮะก็ ถ้าเป็นหลังที่มีเด็กน้อยก็80นั่นแล้วนะครับ
เอาบันไดย้ายมา
วันนี้ก็พาทุกคนมาตาม มาส่องดูนะฮะว่าแม่หมอจะบอกตัวไหนนะครับได้แล้ว80เนาะ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณทุกคนครับจบคลิปนี้ก่อนเด้อนะครับสวัสดีครับ
รถใหม่พี่บัวหอม
สีรุ้งเหรอลูก
พี่บัวหอม รถใหม่พี่บัวหอมก็280ใช่ไหม